ถุงกะนะครับ 200 200 นะครับ 200 คูณ 200 นะครับ จริงๆ นะครับ ลุงมงคลมองแล้วนะครับนะ พอถึงวันนี้นะครับ มันถามว่าความรู้สึกของไอ้มาดามที่มันพูดมาก่อนเนี่ย มันพูดดีไหม โอเค พูดดีมาก จงรักภักดีนะครับ พอไอ้มาดามมีเรื่องเนี่ยนะครับ หนีกันหมดนะครับ เราอย่าไปพูดถึงไอ้เตี้ยหรือไอ้อาจารย์หรือว่ายูทูบรอบข้างนะครับ ยังไงมันก็ต้องแถนะครับ มันก็ต้องแถเพื่อให้มันรอดพ้นทุกข์นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับนะ ไอ้พวกนี้นะ มันเลวสิ้นดีนะครับ กะลิงกะลาดนะครับเนาะ กะลิงกะลาดทั้งเลวด้วยนะครับ มันหายากนะครับนะ หายากประเภทพวกนี้ ผลสุดท้ายแล้วก็คือ แม้แต่คนระดับที่รู้กฎหมายเนี่ย ไม่มีใครออกมาช่วยสักคนนะครับ ไม่มี ไม่ว่าจะเป็นทนายแก่ ทนายหนุ่ม ทนายเด็กอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่มีใครกล้าออกมาช่วย ทำไมไม่กล้าออกมาช่วย เขาไม่อยากจะเอาชื่อเสียงมาค้ำประกันนะครับ เอามาเป็นประกันนะครับ สงสารนะลุง ไม่มีใครเลยตอนนี้ ใช่ครับ อยู่ในคุกอะ เห็นไหมล่ะ นะครับ ลูกผู้หญิงนะครับ ลูกผู้หญิง เห็นไหมล่ะ ผู้หญิงเนี่ยอยู่ในคุก ถามว่าคดีนี้ที่มันเกิดขึ้นมาได้ทุกวันนี้เพราะอะไร เพราะไปช่วยจำเลยนะครับ เห็นไหมล่ะ พยายามพูดทุกอย่างนะครับ ลุงมงคลก็บอกแล้วนะครับ เรื่องพี่อ๋อก็เหมือนกันนะครับ พี่อ๋อที่ดำเดือดร้อนทุกวันเนี่ย โดนศาลแต่ละวันแต่ละเดือนเนี่ย เห็นไหม ก็ช่วยจำเลยทั้งนั้นแหละนะครับ แต่ละคนเห็นไหม ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ พอเรามีคดีถามว่าเขาช่วยอะไร ไม่ช่วยไม่ได้นะครับ ช่วยไม่ได้นะครับ แล้วถามว่าคนที่เขาโดนที่ผ่านมาเนี่ยใครช่วยนะครับ มันก็แค่คนยื่นมือเข้า มี FC นะครับ มี FC เขายื่นมือเข้ามาช่วย แล้วเขาจะจ่ายให้เองนะครับ ถามว่ารับเหมาเท่าไหร่ อาจจะประมาณสัก 50,000 นะครับ อาจจะประมาณสัก 50,000 ให้จบงานไปเลยนะครับ 50,000 นะครับ กี่คนน่ะ 5 5 25 นะครับ ถ้าห้าคนก็ 250,000 แล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เห็นไหมล่ะ เรามองดูแล้วมันดูแล้วมันจะเป็นเรื่อง ยากนะครับ มี เขาเรียกว่าจุดเด่นนะครับ จุดเด่น นะครับ แล้วเรียกจริงๆนะน่าสงสารนะเขาเรียกว่าจุดเด่นนะครับ จะมีจุดเด่นทุกๆคดีเลยนะครับ แม้แต่คดีลูกน้องก็ยังมีจุดเด่นเลย นะครับ นะครับหนุ่มถูกรางวัลที่หนึ่งจะไปเอาลาเต้ออกมา อากาศขอโทษไอ้คนที่มาล่วงเกิน ให้สำนึกดีชั่วแล้วปล่อยไปนะครับ จำเว้นได้นี่ก็ ไอ้ขี้ตัวลุงไอ้ถูกหัว ไม่ใช่มาดามตัวจริงวันนี้ไม่อยากจะพูดแต่เป็นเสียงบอกว่า นะครับ ไอ้พุดเดิ้ลนะครับไอ้พุดเดิ้ล และอิงอยากโดนปิดช่องนะบอกเลยนะครับพุดเดิ้ลนะนี่น้อย เริ่มไหมถ้ากับว่าฉันเป็นใคร นะเดี๋ยวช่องจะมืด ฉันจะบอกให้ก่อนถ้าไม่อยากให้ช่องมืด เตรียมตัวไว้เลย นะหนึ่งต้องจงรักภักดีต่อฉัน นะคะสองเนี่ยต้องยอมกราบแทบเท้าฉัน แล้วจะเชื่อได้ยังไงอ๋อ ต้องไปถามไอ้มุดฮี นะสองต้องไปถามไอ้เตี้ย นะครับ แล้วก็ไปถามทุกๆคนนะครับที่อยู่ในบริวารของเรา นะจะบอกให้นะ ต้องกราบแทบเท้า กราบแทบเท้าสิรอไรรอไรนะครับนะอันนึกว่าเข้าช่องผิดนะครับนะว่า นะครับลุงหนูจ๋านะครับลุงจะไม่ได้ขึ้นตั้งนานแล้วนะครับนะ